Sound of Thailand
เดี๋ยวสวัสดีครับที่มาที่ไปของงานนี้ฮะว่าจะจะไม่จะมีความคิดดำริจะจัดขึ้นนะ
ก็เราอยากให้ประเทศไทยมีรางวัลของดนตรีแบบระดับชาติสักทีเพราะว่ามันก็ตั้งนานแล้วนะพี่นะใช่
ครับผม อืม
ใช่ครับเรามีรางวัลเยอะมาก
ไหมพี่
แต่ว่ามันเป็นรางวัลที่ตัดสินโดย คนหลาย ๆ กลุ่มนะซึ่งคนหนึ่งที่อาจจะยังไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ตัดสินรางวัลกัน
อืม
หรือมอบรางวัลให้กับงานที่เขาชื่นชอบจริงๆก็คือคนในวงการเอง
เรื่องอ่าฮะ
นะซึ่งรางวัลนี้เนี่ยก็ผมฟังไอเดียดูแล้วผมก็ค่อนข้างเห็นด้วย เพราะว่าจริงๆมันเป็นวิธีการที่ค่อนข้างเป็นสากลในรางวัลหลัก ๆ ของหลาย ๆ ประเทศก็คือให้คนในวงการเนี่ยซึ่งเขาจะมีเอ่อมีมีวิชาความรู้มีความเข้าใจในศาสตร์ของงานที่ที่ออกกันมาในแต่ละปีให้ให้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น
อ่าฮะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการมีรางวัลที่โหวตโดยคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมดนตรี มันสร้างความสมัครสมานสามัคคีความปรองดองสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาด้วยครับ
อันนี้ อันนี้ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่ใช่ไหมอ่าโอเค
เออโหวตแล้วจะมีปัญหามากกว่าเดิมก็ได้ แต่อย่างน้อยมันมาจากคนในวงการเออมันคืออย่างนี้
อ่าใช่
อ่า
คือคือมันอย่างน้อยก็ทำให้คนที่ทราบผลรางวัลก็ได้รู้ว่าอ๋อนี่คือความเห็นของคนในวงการ
อืม
คนที่อยู่ในแวดวงอาชีพเดียวกัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงสะท้อนจากคนที่น่าจะพูดจากันรู้เรื่องเข้าใจกันอ่าที่สุดเท่าที่จะ
ที่สุดแล้วมั้งเออ
อ่า
เออที่
ไปได้ใช่ไหมครับคุณก้อครับ
ครับ
ครับใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าที่สำคัญก็คือว่างานนี้เป็นงานที่จะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่แค่เอกชนทำเองแต่เป็นงานที่ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ย จะต้องร่วมมือกัน
อ่า
ทุกปีที่จะจัดงานนี้ให้สำเร็จขึ้นได้ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆ
รูปแบบรูปแบบการให้คะแนนหรือว่าการลำดับว่าใครควรได้รางวัลไม่ได้มันจะเป็นรูปแบบเป็นยังไงครับ
เขาจะมีการตั้งประเภทรางวัลขึ้นมาเนาะแล้วก็ดูในแต่ละประเภทนั้นเนี่ยจะมี โนมินี
อืม
เป็นชื่อใครบ้างอย่างไรแล้วก็คราวนี้ก็จะเป็นเรื่องระบบการโหวตที่ให้คนในวงการ regis เข้ามาแล้วแล้วร่วมกันโหวต
อ่า
ซึ่งก็ยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เรายังต้องไปคุยกันต่อเช่นว่ารางวัลที่มันเป็นสาขาที่ทุกคนโหวตได้มันคงเคลียร์ไม่มีประเด็นแต่ว่ารางวัลที่มันเป็นรางวัลแบบ
อ่า อ่า
specialist หน่อยยกตัวอย่างเช่นรางวัล
mix เสียง
ออก บันทึกเสียง
sound engineer
ออกแบบปกมันอาจจะต้องเป็นคนอยู่
อ่า
คนในอุตสาหกรรมเพลงนั้นเองก็ต้องเป็นคนที่ทำงานเฉพาะด้านนั้นเหมือนกันถึงจะมีความรู้ได้อะไรเงี้ย
ด้านครีเอทีฟหรือด้านกราฟิกอะไรเนาะรู้เรื่อง
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งปวงเท่าที่ฟังในวันนี้ก็คือมันเหมือนกับเป็นการ เป็นแค่จุดเริ่มต้นนำเสนอไอเดียของทีมงานที่เขาคิดกันมานะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าน่าจะยังเปิดรับความคิดเห็นจากผู้คนในวงการจริงๆ เพราะว่ามันถึงจะสะท้อนให้ให้มันออกมาเป็นรางวัลของคนในวงการจริงๆใช่ไหมฮะ
ต้องครับถูกต้องครับ
เฉพาะคนในวงการเพลงหรือว่าคนคุณอยากคุณฟังอย่างอย่างพวกผมอะไรเงี้ยมีสิทธิ์มีส่วนไหมฮะในการที่จะร่วมให้รางวัลให้ตัดสินให้รางวัลนี้อะไรเงี้ย
ขออนุญาตขออนุญาตทำเฉพาะพวกเราก่อนได้ไหมรางวัลนี้เพราะว่ารางวัลที่แบบว่าประชาชนมีสิทธิ์ออกเสียงผมว่ามีเยอะมากเลยเนาะเออแล้ว ซึ่งก็ดีแบบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ก็ดีแบบหนึ่งแต่แต่ว่า
ว่าความแตกต่างของรางวัลนี้ก็คือเป็นรางวัลที่ตัดสินด้วยผู้คนในวงการ แต่ว่ารายละเอียดของคำว่าผู้คนในวงการเนี่ยนะฮะเท่าที่ฟังจากสิ่งที่ทีมงานนำเสนอกันในวันนี้ก็คือว่ามันยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมลงไปอีก
ใช่
เช่นคำว่าผู้คนในวงการอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นแค่นักดนตรี แต่อาจจะรวมถึงอาจารย์ที่สอนดนตรี อาจจะรวมถึงนักวิจารณ์ อาจจะรวมถึงคนที่อยู่ในวงการมานาน หรือว่าคนที่อยู่ในวงการปัจจุบันเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นสัดส่วนที่เดี๋ยวคงต้องไป
ต้องเวทกันกันให้
detail ลง detail กัน
ต้องต้องไป brainstorm กันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่
แต่หลักการมีแล้วแหละครับคือให้คนที่อยู่ในวงการเนี้ยเป็นณปัจจุบันเป็นหลักให้เป็นมวลใหญ่ๆแต่เราก็จะแบบว่าไม่ไม่ถึงขั้นละเลยความเห็นของคนที่ผ่านมาหรืออาจจะเป็นคนตัวเล็กๆเราพยายามฟังให้ครบถ้วนทั้งหมดจะได้สะท้อนภาพนั้นจริงๆ
มันจะไปเทียบเคียงกับรางวัลระดับโลกได้ไหม อย่างระดับโลกเขามีแกรมแกรมมี่อวอร์ด
ใช่ฮะแล้วเท่าที่ฟังดูเหมือนว่าเราก็จะน้อมนำคำสอนของ
ใช่ครับ
Grammy Award มาใช้เพราะว่าเขาทำมานานแล้วเขาก็ทำไปแก้ไปมาโดยตลอด
ครับใช่
รอ
นะอะไรที่พลาดที่เขาพลาดไปแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปทำ
ใช่ ครับ
จริงเรามีหลายประเทศที่มีรางวัลแบบนี้ญี่ปุ่นก็มีเอ่อมีเอ่ออังกฤษก็มี
ที่ที่ใช้หลักการเดียวกันใช่ไหม
ใช้รายการเดียวกันใช่ไหมครับ
การเดียวกันใช่ครับ
เราจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างได้ภายในปีไหนฮะ
ปี
ปีหน้านี่แหละครับ
ปีหน้านี้แหละ
ปีหน้านี่แหละฮะ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยณต้นปีคงมีแบบโนมินี
ครับ
แต่ว่าเรื่องความคิดอะไรต่างๆเนี่ยคงต้องคิดจบกันภายในเดือนสองเดือนนี้
ครับ
นะฮะแล้วก็แล้วก็ทำโนมินีกันประมาณต้นปี แล้วประกาศรางวัลประมาณแถวเมษา แถวเมษาพฤษภา
ใช่นั่นคือ นั่นคือช่วงเวลาของการมอบรางวัลครับ มีนาเมษาครับ
ต้องออกตัวว่าปีแรกอาจจะอาจจะไม่ไม่ไม่ดีพร้อมเนาะ
ไม่ต้องออกตัวก็
อ้าวเหรอไม่ต้องออกตัวนะ
ไม่ต้องออกตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเขาว่าเองเออเออ
เออ
งั้นฝากเลยครับสำหรับผู้คนในแวดวงดนตรีที่จะมาร่วม brainstorm กันสำหรับงานนี้ฮะ
ก็อยากจะฝาก Sound of Siam นะครับ
เอาว่าไทยแลนด์ take สอง
ครับ
ครับ
take สอง
โอเค
อยากจะฝาก
อ่า
Sound of Thailand Music Award นะครับ ซึ่งเป็นงานของคนในวงการเพลงวงการดนตรีอย่างแท้จริง แล้วก็งานวันนี้เราถือเป็นงาน Kick Off นะครับ ที่อยากจะให้ทุกคนมามีส่วนร่วมในการออกความเห็นว่างาน Music Award แบบนี้ที่เป็นงานระดับชาติของประเทศไทยครั้งแรกจริงๆเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรนะครับ อย่างที่ตะกี้พี่เต้ก็ให้ความเห็นดีๆกับพวกเรามาเยอะมากๆ
ครับ
แล้วก็เราอยากจะให้งานนี้มันเป็นงานที่ ทุกคนนะครับจะรู้สึกว่าภูมิใจที่เราจะมีงานแบบนี้ ในประเทศของเรา
ว่าที่สำคัญคือยังคงเปิดรับความเห็นนะฮะ
อ่าฮะ
ซึ่งผู้คนที่ไม่ว่าความจริงในช่วงนี้ต่อให้ไม่อยู่ในวงการก็น่าจะแสดงความเห็นได้นะ
อ่า
เพื่อที่เราจะได้มองได้ครบถ้วนทุกแง่มุม แล้วก็พยายามปรับให้ให้ทีมงานเขาปรับให้รางวัลนี้ออกมาเป็นที่ยอมรับกันสำหรับผู้คนที่อยู่ในวงการนี้มากที่สุด
มีคนช่วยคิดดีกว่าไม่มีครับพี่ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากขึ้น คิว อาร์ code ให้ด้วยก็ดีครับนะครับ
ใช่ ขึ้น คิว อาร์ code อยู่เลยนะฮะ
ไหนก็ไม่รู้ฮะ
คิว อาร์ code ก็
ก็ตึ๊ดมาเลย
เดี๋ยว นะฮะโอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วย
ถ่ายรูปครับ